บรรยากาศพี่น้องมึงไม่ไรพุ่นมึงมาไรเจ้าของไผเป็นของไผอาญาอยู่พุ่น ที่คนเห็นมาไรอ่ะ
เออ
สวัสดีครับ
นั่งโตดหมดมีคนเห็นมาไร
ขายตัวได้พี่น้องอย่างเดียว
ขายตัวอีกด้วยเนาะ
แมนคนซื้อมาเรื่อยๆครับผม มาเรื่อย
จริง
อันแพ้วเพ้านี่แปลว่าจังไง
เบิ่ง
แพ้วเพ้านี่
หลายพี่น้องหลายครับ
มาไล่ไหลแห้งครับผมสุดยอดครับ
เลย
หลายครับหลาย สุดยอดมาเลย
สวยขาว
ค่ะ
ขาวใสแต่ตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกเลย
ค่ะ ดีบ่แม่ แม่กระดานบ่แม่
ถามเลย
เดี๋ยวจะไป
บ่อยๆใช้ขึ้นเวทีพี่น้อง
แม่ลูกหลานมาขอเป็น
ไปใส่เท่าไหร่
ไปเอาน้ำมาให้ทีมงานครับผมน้ำดื่มครับผม
น้ำดื่มน้ำดื่ม
มาเท่ากันล่ะ
คุณเลย
เดี๋ยว
หมอลำเหรียญอยู่กับบ่ได้เศร้าได้พี่น้องเบิ่งว่ะ
ยังเฮ็ดไปอยู่ไว้เช้าสวัสดีค่ะ
สิหาทุ่มแล้วก็ยังเฮ็ดอยู่กับเขา
เนี่ยยังเฮ็ดอยู่ค่ะพุ่นหัวใจยังไป
คนไม่เตี้ย นี่ยังน่ะก้อยเด็กตีเนี่ย
ข้าวต้ม ข้าวต้มทรงเครื่อง
โอ้มันบุญปังหนึงหมดเด้กับเขาซะเลยรอบนี้พี่น้อง
ขนาดปานนี้ยังไม่ได้เศร้าอยู่ค่ะ FC
เฮ็ดเบิดมือเบิดคำในเรา
เบิ้งรอดค่ะ FC ว่าบ้านเจียงทองพี่แรกทองสีซ้ำใด พี่หนึ่งข้าวเหนียวหอนๆ
อันนี้บอยสิริชัยกำลังเล่น แม่ครัวกับบ่ได้เศร้า
จะให้
สร้างตึงกำลังเฮ็ดหนาว
แม่ครัวก็อยากได้เด้อพวกมาไล่
เขาก็เริ่มจากรถเกี่ยวครับผมเอียงก็มา
อย่าให้แตนักร้องเด้อแม่ครัวก็อยากได้เด้อพวกมาไล่
ไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ บ่มีมาไล่แม่ครัวบ่ได้กินข้าวเลยค่ะ
สร้างตึงกำลังลงจากรถเฮอันรถเกี่ยวตี
หมอกระลงครับ
20 ไร่สาวผู้เดียวเล่นบ่
ผู้เดียวเลยครับเปิดมือเลย
นี่บ่เอิ้นข่อยเว้ยข่อยครับเป็นเนื้อ
เดี๋ยวมาไก่กันนี้เดี๋ยวมาไก่กัน
โอ้มาช่วยสิมาเที่ยวนี้บ่ได้มาอาทิตย์ต่อไปเนี่ยบ่ได้มาอาทิตย์ต่อพูดน่ะอีกอ่ะอาทิตย์พื้นพุ่นน่ะ เขาแท่นี้ก็สิหอมเป็นตัวปั่น
จ้า มันเหลืองค่ะทองเนี่ยจ้ะ
ก็พอดีละเมื่อหนาเพิ่นกะ
โอ้
ย่านตาย
แทนวันพี่น้อง
จ้าสวัสดีจ้า ฟังล่ำมาก
ฟังแล้ว
หิวข้าว
ข้าวเหนียวหอน
เออไปฟังล่ำบัดนี้อัน
เจ้าของขึ้นหวานมวย
เจ้าของคือถอดมูแต่อยู่ในมูเนาะ อันนี้หมอลำเล่นอยู่ได้พี่น้องนะผมคุณเอาเสื้อผ้ามาเก็บ มันถึกหมอมันซุ่ม
อันนี้ อันนี้จะนึ่งเขาไว้ค่ะ มื้อแรกอันนี้ไม่ก้อยเด้อค่ะ
โอ้มีก้อยเดี๋ยวอีกเด้อพี่น้องเบิดแค่นี้ได้นี่
แต่ว่า ห่อนไว้
อ๋อมันจะมีคนออกไปซื้อมันวะ
แม่นค่ะ
หมอลำกำลังเตยยาวๆอยู่พี่น้องวันนี้มาเบิ่งแม่ครัวเอาของมาเก็บเห็นแล้วอีดุกอีดุนกันอยู่ป้าเห็ดเบิ่นมือเบิ่นคำไม่ดีตัวสนอก ครับผม
โอ้ยมาได้
ไปโจมกินหาพี่น้อง
มาแล้วบัดเนี่ยตู้แมันบ่
แม่น ข้าวข้าวข้าว
ผมอย่างนี้เลย
หูตึง
ทางเทิงกำลังสร้อยไปเตรียมหาทำงานแล้วครับผม
สร้างน้อยไปล้วนมาพี่น้อง
ครับ
พวกสร้างคอน
สร้อยไปเรียบร้อยแล้ว
สุดยอดปะ
อันนี้เอามาเทเอามาซิมถา
มาทาน
ซิมเบิ้งซิมเบิ้ง
เอาเดิบเอาเดิบเอาเดิบ เอาเดิบ
ช่วงนี้ล้ำเรื่องพี่น้อง
สายตา
ซิมแล้วครับซิมแล้ว
ล้ำเรื่อง
สงาม
แซ่บ
บรรยากาศ
พี่ได้มาพบน้อง
ล้ำเรื่องต่อก่อน
ในวันนี้หากพื้นใจ
อยู่แบบยาวๆเลยพี่น้องวันนี้ว่าทำก็ตี 2เหรอ
กอดได้บ่ บ่เป็นหยังดอกตามสบาย คนงาม
สุดยอดครับ เตยแล้วพี่น้องเตยแล้ว
โอ้ยกินผู้ใดไม่ต่อย
เฮ็ดหยังล่ะปะเนี่ยเขาเตยล้าญี่ปุ่นอ่ะ
โอ้ย โอ้ยนั่งงามๆกัน นี่เบิ้งเปียงนี่
ว้าย เนื้อล้วนๆพี่น้อง
เลียดเลียดลาบเลียด
พูดน่ะ เขาซอยจุกันพี่น้องเอ้ย
เต้ยล่าทั้งนี้ก็ลาบเลียดถึงตัว
ขึ้นมาจากไอ้พุ่นแล้วพี่น้องมาจากเวทีแล้วครับเพราะว่า
แซ่บแซ่บพี่แซ่บพี่แซ่บแห้ง
อันนี้ก็ขึ้นมาแล้วตอนนี้
เดี๋ยวเขามาเมียนเดี๋ยวก็ลงไปไหม
บอสบอกว่า ไอ้ปวดขาไอ้ก็ลงมาเลยเด้อสันว่าก็ลงสตัวปวดเนาะ
มันหล่นไปที่เนาะ
มันโคตรเต็มเวทีพี่น้องเอ้ยศิลปินสองวงหลายครับบอสว่าไอ้ลงอันก้อนก็ได้ไอ้ปวดขาว่าสัน
บางนี่บางสิเป็นหมอลำจริงต่อก่อนอีหลีอะ
แม่น
หล่นไปที่เนาะ
แต่ว่าแม่ควาวตีพี่น้องเมืองที่ล่ะ
มีแต่ว่าสองคน
บัดคืนอีหลี
เศร้าอย่างนี้ เศร้าอย่างนั้นไม่ไหนเศร้าอยู่
ตั้งแต่3 มื้อที่แล้วพี่น้องยุ่งสิละเนี่ย แม่เตี้ยแม่ต้อยครับผมค้ำกันอยู่นี่สองคนเนี่ย ค้ำกันโซตายเลยมันเหรอ
เศร้าเดียวเนี้ยไม่ได้เศร้าอยู่พี่น้องเอ้ย
ผู้อยู่เบื้องหลัง
โอ้สุดยอดเลยดิ
อันนี้ตอนนี้กำลัง เที่ยลาบก้อย
ว้ายบ้ายาวมาเด้อ ทายบ่ได้ ทายบ่ได้คันแดงมันสิติดเหลือง
ข้าวเหนียวห่อนๆคำยังไงเราฟาดก็จะบึ้มเลยเนาะ
เบิ่งพี่น้องเบิ่งอันนี้
เขาเดียวกันหนึ่งแล้วล่ะค่ะ
เขาเอิ้นอีหยังก็อันบักพร้าวห่าว
ข้าวข้าว
เสียห้องไห้บ่
เสียห้องให้
พี่น้อง จนน้อยจะได้นอนแล้วพี่น้องมื้อเดินทางกลับบ้านเช้าๆครับ เพราะว่า
แม่ต้อยก็สิเดินทางคือกันล่ะ
เฮ็ดบุญ ใช่
สิลาออก
เราหยอกแล้วเราหยอกพี่น้อง
บ่หยอกค่ะ
ตอนนี้ครับ ผมได้เดินทางกลับบ้านพี่น้องเฮ็ดบุญ ลุงที่เสียเมื่อกี้แล้วพี่น้องต้องเฮ็ดบุญเรา เป็นบุญเล่าพร้อม แม่เตี้ยคือบ่ปากบ่บอกเลยว่าโอ้ยน้อยใจยังนั่นเนี่ย
ปากเป้า
ไงเราบอก
ปากเป้าปากเป้า
เตี้ยว่าบ่ออกซั่นพี่น้องเอ้ยแม่ครัว หมอลำเดึกปานไหนก็ต้องอยู่ดึกปานนั้นบ่
เมื่อยว่าบ่ออกละจ้า
ก้อยก้อยพี่น้อง
เห็นแล้วฮ้อนๆอ้วนแล้วฮ้อนๆ
ฮะ นี่เด้นี่เด้มีอยู่นี่มีอยู่
ตี 2 ตี 3ก็ได้อยู่นำกันไปจั่งซี้ล่ะค่ะ
แม่นอยู่น้ำกันเบิดทุกคนพี่น้องทุกภาคส่วนเลย อยู่พุ่นเตยประมาณ4-5เพลงพี่น้องผมเลยขึ้นมาก่อนบอดว่าคันไอปวดขาไอก็ลงเลยเด้อว่าซั่นผมก็เลยลงมาครับพี่น้อง นี่แหละบรรยากาศเบื้องหลังอีหลี
อาหารแค่จานเดียวนี่ล่ะ น้องไม่ต้อย
ฮะ
แค่จานเดียวนี่ล่ะ
พูดอ่ะก้อยพี่น้องเอ้ย
เออ
เฮ้ย น่าแซ่บ บรรยากาศล้วนๆนะครับผม
แต่ว่าหมอนี่
รถเต็มมาใหญ่อยู่พุ่น
หมอนี่ก็เจ้าสิเฮ็ดเอาดอก
หมอนี่เสียเพิ่นปรุงเองเด้
อ๋อเอาไปเอาลงมาข้างล่างเลยบ่
แม่นจ้าเพราะว่าหมอนี่เสียเพิ่นปรุงเองเพราะว่าเพื่อว่าเพิ่นสิมักรสแบบใดแบบใดจั่งซี้นะซอยไว้ให้
ให้เพิ่นจัดการเอาเองเลยเนาะ
แม่นค่ะ
อ๋อคือเตรียมไว้ให้แล้วก็ขนของไปให้เลย
แม่นค่ะ เตรียมไว้ให้ซื่อแต่ว่าปรุงเอาเองเพราะว่า บัดห่าเพิ่นมักรสแบบชาติ รสชาติเผ็ดหรือบ่เผ็ดจั่งซี้นะ
เผ็ดเค็มเปรี้ยวหวานนี่แล้วแต่เพิ่นเนาะมันว่าเออนี่แม่
แม่น ให้เพิ่นปรุงเอาเองแต่ว่าเตรียมเครื่องไว้
แต่ว่าของเราเตรียมเฮ็ดไปแล้วก็มีหลายหลายเนาะพุ่นน่ะ
เตรียมเครื่องไว้ให้เพิ่น
คือขึ้นมา กินเลยก็มีได้เลยบ่
แม่น
<laughs> เด้อเตี้ย
บัดห่าผู้เพิ่นบ่มักก็เพิ่นปรุงเอาใหม่
เด้อ FC เอ้ยมาไหลแม่ครัวก็มีเด้อเตีย
บ่มีจักบวงเออ
<laughs> อยู่สองคนอีหลีพี่น้องคำครัวอีหลีบอกตรงเลยแม่ต้อยแม่เตี้ย อีหลาบันนาชาแนลกับซอยแบบ เรากับซอยแบบ ของช่วงเวลาของเราเนาะมันบ่เพราะช่วงนี้ก็ยากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
เพราะว่าช่วงนี้อีหลาบันนายากเกี่ยวข้าวก็เลยกลับก่อนหมู่
อืม อืมอืม
ถ้าบ่ แม่นยามเกี่ยวข้าวเธอก็อยู่
อืมแม่นแม่นแม่นเราอยู่ก็อยู่จนน้ำเลี้ยวพุ่นล่ะพี่น้อง
คือกัน
เอาล่ะพี่น้องประมาณนี้ล่ะพี่น้องนี่ล่ะบรรยากาศ อีหลีเลยล่ะบรรยากาศคักๆแน่ๆล่ะบัดเนี่ยมาฝากพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องยังเป็นทางการนะผมปิดท้ายคลิปนี้ <laughs> นะครับผมเก็บบรรยากาศ โดยรวมทั้งอยู่หันทั้งอยู่ครัวทั้งอยู่หม่องเล่นเนาะพี่น้องเนาะทั้งอยู่หม่องครัว พวกพี่น้องฉีดโบท็อกซ์มา ท่านในอยู่ทรง <laughs> ใจเย็นครับ <laughs> นี่แหละพี่น้อง บรรยากาศการเล่นตอนนี้ผมเข้าห้องแล้วบอสเพิ่นบอกว่า หาห้องบนซื้อบอสว่าคันอ้ายปวดขาอ้ายก็ลงเลยเด้อว่าซั่นว่า บอสเนาะ บอสบอกว่าอ้ายปวดขาอ้ายก็ลงเลยเด้อว่าซั่นผมก็เลยลงมาพี่น้อง มัน ดึกดึกเข้ามันก็เย็นเนาะพี่น้องมีอากาศเย็น มีอั่นแบบความเย็นเนาะดึกมาดึกมาเนาะ ก็เลยแบบ เพิ่นให้ลงก็เลยลงพี่น้อง ลงเพิ่นว่าอ้ายปวดขาอ้ายก็ลงเลยเด้อจั่งซี้นะอ้าย บอสเพิ่นเป็นห่วงเนาะพี่น้องเนาะก็เลยผมก็เลยลงมา ที่นี่ ก็เลยมาเข้าครัวนี่ล่ะ <laughs> กินเล็กๆน้อยๆพี่น้องครับผมแล้วก็สิ แยกย้ายกันนอนครับผมเพราะว่ามื้ออื่นผมก็ต้องเดินทางกลับบ้านพี่น้องเดินทางกลับบ้านบุรีรัมย์ครับผมเพราะว่าเราหยุดไลฟ์1อาทิตย์นะครับผม โอ๊ยไฟช็อตพี่น้องแป๊กๆอยู่ โอ๊ยไฟ ปลั๊กไฟพี่น้อง <laughs> เราหยุดไลฟ์1อาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะ หยุดไลฟ์1อาทิตย์แล้วเราไปเจอกันที่วันที่20ในสายไลฟ์ครั้งที่30แล้วพี่น้องเด้อฝากพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผมให้กำลังแรงใจทีมงานทุกคนนะครับผม มือเซาย่นไปแล้วเด้อพี่น้องเนี่ย แต่ว่านี่มันเป็นหม้องรอยต่อหม้องเฮ็ดจมูก ของนอนบ่อิ่มเลยพี่น้องพักยากแต่งานศพลุงมาเนาะยาวมาเลยยากงานศพลุงมายาวมาของพักผ่อนบ่เต็มที่เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมนี่เก็บบรรยากาศโดยรวมทั้งครัวทั้งหม้องเล่นเนาะพี่น้องเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไร คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ